สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็จะมา นำเสนอ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ เอาเอามาฝากท่านผู้ชม ซึ่งเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ที่ ได้ลงให้ท่านผู้ชม ได้ รับชม มาตลอดนะครับแล้วก็มาหยุดสองงวดนะครับ แล้วก็ เพิ่งมาลง ไปงวดหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะทีนี้เราก็มา เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ ก็ สำหรับคนที่ติดตาม ก็จะรู้นะครับ ก็ มีเข้ามีหลุดนะครับก็แต่ว่า งวดที่ผ่านมา ก็หลุดนะครับก็หาตัวหาแผ่นเดิมไม่ ไม่เจอนะครับงวดที่ผ่านมา มาดู สถิตินะครับ งวดที่ผ่านผ่านมานะครับ ตั้งแต่ เดือนมกรามานะครับ ก็คือ นี่นะครับ เป็น เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสืองวดประจำวันที่ สองเดือนมกราคม ปีนี้นะครับปีหกแปดนี้นะครับ ก็ ให้วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับแล้วก็ เข้าที่ศูนย์เก้านะครับ สอง สามตัวบนออกสองศูนย์เก้านะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับงวดต่อมานี่เป็นสถิติเดิมๆนะครับอันนี้ก็เป็น เลข ให้วิ่งตัวเดียวก็คือเก้านะครับ ให้วิ่งตัวเดียวเก้า ก็จับคู่ ไม่เข้านะครับ แต่เลขวิ่งเข้านะครับเพราะว่า ให้วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ สามตัวที่ออกก็คือเจ็ด เจ็ด เก้านะครับก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ นี่คือสถิติ นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้เป็นเดือนกุมภานะครับ อันนี้ให้วิ่งหนึ่งนะครับวิ่งหนึ่งตัวเดียว ก็ จับคู่ให้ สาม หนึ่งกับหนึ่ง เก้า สาม เก้านะครับก็มาออก ห้า หนึ่งนะครับเลขวิ่งก็ไม่พลาดอีกนะครับ สำหรับเลขวิ่งนั้นก็มีความแม่นยำอย่างนี้นะครับแต่ส่วนมากแล้วจับคู่ไม่ค่อยเข้านะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณเอาดูนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับเป็นวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ครับ ให้วิ่งศูนย์กับสองเห็นไหมครับ ก็มาเข้าล่างศูนย์มาเข้าล่าง นะครับ สองตัวล่างออกห้าศูนย์นะครับ จับมาไม่ถึงนะครับจับสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ไม่ถึงนะครับเพราะไม่จับ ก็ที่จริงมัน งวดนี้มันน่าไม่น่าจะพลาดนะครับจับคู่นะครับแต่เลขวิ่งก็ไม่พลาดนะครับก็มานะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับงวดถัดมา อันนี้นะครับ เป็นเดือน มีนาคมนะครับอันนี้ จับคู่เข้าเลยนะครับเลขวิ่งก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับ อ่า อ่าล่างออกสามสองบนออกห้าหกสามนะครับสามมาทั้งบนและล่างนะครับจับคู่ก็เข้านะครับสามหกหกสามนะครับ สามหกหกสามงวดนี้ถือว่า เข้าเต็มๆนะครับงวดนี้นะครับ แล้วก็มาดูงวดต่อมานะครับ งวดนี้ หลุดนะครับ หลุดเลยทั้งบนและล่างนะครับเลขวิ่งก็ไม่เข้านะครับ แล้วก็ งวดต่อมา ก็หลุดอีกนะครับหลุดสองงวดติดกันนะครับหลุดสองงวดติดกัน หลังจากนั้น ลุงเนียงก็ได้หยุดไปสองงวดนะครับ หยุดไปสองงวด ก็ไม่ได้ลง ให้ท่านผู้ชมสองงวดนะครับสำหรับเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือ แล้วก็เพิ่งมาลงงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ก็หลุดอีกนะครับรู้สึกว่า หลุด งวดแรกลงงวดแรกก็หลุดเลยนะครับแต่ทีนี้ว่างวดนี้ ลุงเนียงคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะก็อย่า อย่าลืมนะครับ อ่ะมาดูตัวเลขกันนะครับ มาดูตัวเลขกัน อ่ะทีนี้มาดูตัวเลขกันนะครับ มาดูวิ่งก่อน วิ่ง นะครับ วิ่ง นะครับหนึ่งกับห้า จับคู่นะครับ สามคู่ทีนี้มี เลขชอบส่วนตัวของลุงเนียงจะลงให้ท่านผู้ชมนะครับชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัวนะครับ ศูนย์ และก็ อ่ะมีแค่นี้นะครับก็ ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือน กรกฎาคม หกแปด นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ทุกตัวเลขนั้นเป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ให้ใช้ดุลยพินิจพิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปลงทุนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ อ้าวแคปไว้นะครับ